มาค่ะเพื่อนๆจ๋า เมนูวันนี้ยายไหมจะมาผัดบวบค่ะ ผัดบวบใส่ไข่ ใครๆก็ชอบค่ะเพื่อนๆจ๋า เป็นเมนูที่ผัดง่ายๆ แสนอร่อยค่ะ บวบก็จะมีรสชาติหวานแล้วก็หอมค่ะ ผัดบวบใส่ไข่ใส่ไก่ค่ะพี่น้องจ๋า เมนูนี้ตักข้าวสวยร้อนๆมารอได้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ กระทะใหญ่ๆ แฟนยายไหมเป็นคนผัดค่ะ สามียายไหมก็ทำกับข้าวเก่งค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็อร่อยทุกเมนูค่ะ เมื่อก่อนยายไหมกินมากจนอ้วนเลยค่ะ เพราะความอร่อยเนี่ยทำให้เราอ้วน จริงไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้ยายไหมก็กิน พยายามกินแบบดูแลตัวเองบ้างค่ะ แต่ก็กินค่ะ ผัดบวบของชอบทั้งนั้นแหละค่ะพี่น้องคะ ค่ะ แล้วก็บวบนี้ก็เราก็ผัดไปเรื่อยๆจ้ะ ผัดจนกว่าบวบมันจะใกล้ๆสุกอะค่ะ แล้วเราก็จะได้เตรียมเอาไข่ลงไปใส่ลงไปค่ะ แต่ต้องผัดบวบให้ใกล้สุกก่อนนะคะ ใครนึกเมนูอะไรคิดเมนูอะไรไม่ออกก็คิดถึงผัดบวบนะคะเพื่อนๆจ๋า เป็นเมนูของบ้านๆเราเนี่ยค่ะ แต่มันแซ่บแซ่บค่ะพี่น้องคะ ราดข้าวสวยร้อนๆนี่ โอ้ บอกเลยว่า อิ่มอร่อย มีประโยชน์ด้วยค่ะ มันก็ รอให้บวบใกล้ๆสุกก่อนค่ะ ผัดไปเรื่อยๆก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ใจเย็นๆค่ะ ไม่ต้องรีบร้อน ให้ไก่สุก บวบสุก ใช้บวบเยอะเหมือนกันนะคะเพื่อนๆค่ะ เวลามันยุบตัวลงไปเนี่ยก็จะเหลือนิดเดียวค่ะ ไม่มากค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะเตรียมใส่ไข่ลงไปแล้วค่ะ บวบเราสุกได้ที่แล้วค่ะ นี่ค่ะ ใส่ไข่ลงไป หลายใบเหมือนกันค่ะ อยู่ที่ว่าบวบเรามากเราน้อยค่ะ กะเอาเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ใส่ไข่ลงไป แล้วก็ ผัดอีกนิดนึงค่ะ แล้วเราก็จะปรุงเครื่องปรุงค่ะ นี่ผัดลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำตาล ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปแล้วค่ะ แล้วก็เราก็จะใส่ ซีอิ๊วขาวค่ะ นิดนึงอย่าใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวเค็มค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะพี่น้องค่ะ ขาดไม่ได้คือน้ำมันหอย ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยลงไปเสร็จแล้วก็ จะใช้ผงปรุงรสนิดนึงค่ะ ก็คือคนอร์ค่ะ เราไม่กินผงชูรส ใช้คนอร์ค่ะ ใส่คนอร์ลงไป นี่ค่ะ คนอร์ลงไป ก็ได้แล้วค่ะ แค่นี้แล้วค่ะ ค่ะ เครื่องปรุงก็มีแค่นี้ค่ะ แล้วก็ผัดต่อ ก็ผัดให้สุกค่ะพี่น้องค่ะ ไม่ยุ่งไม่ยากเลยค่ะ ทำง่ายๆค่ะ เมนูผัดบวบใส่ไข่ใส่ไก่นะคะ แล้วรสชาติของบวบล่ะคะ ก็จะหวานแล้วก็หอมค่ะ อร่อยมากค่ะเพื่อนๆค่ะ คนไหนไม่เคยทานก็ลองทำดูนะคะ แล้วจะติดใจค่ะเพื่อนๆ พอผัดสุกแล้วก็ตามด้วยพริกไทยค่ะ หยอดลงไปเนี่ยจะหอมค่ะ ใส่พริกไทยลงไปค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ เป็นไงคะ หน้าตาน่าทานไหมคะเพื่อนๆ แล้วก็ผัดต่อไปอีกนิดหนึ่ง ก็จะสุกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็เป็นอันว่ารับประทานได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ บอกเลยว่าหน้าตาหอมมากเลย อยู่หน้าเตานี่หอมค่ะ หิวข้าวเลยค่ะพี่น้องจ้า เป็นไงคะ เห็นไหมคะ สีสัน บอกเลยหอมมากๆค่ะ ยายไหมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ยายไหมแน่เด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋า เข้ามารับชมกับยายไหมทำอะไรบ้างวันๆหนึ่งค่ะ ขอบคุณทุกๆแรงใจค่ะ อันนี้ก็ผัดบวบใส่ไข่ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เตรียมตัวตักใส่จานแล้วก็ไปทานได้แล้วค่ะ กับข้าวสวยร้อนๆ เมนูวันนี้ผัดบวบใส่ไข่ค่ะ หอมๆหน้าเตาค่ะ กระทะใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อนๆ เมนูนี้ใครๆก็ชอบค่ะ ยายไหมก็เอานู่นเอานี่มาให้ดูกันค่ะ ยายไหมก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่มาติดตามยายไหม มาให้กำลังใจยายไหม ยายไหมก็ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ช่วงนี้ฝนก็ตกก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ มีอะไรยายไหมก็ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกๆแรงใจเด้อค่ะเด้อพี่น้องเฮา ขอบคุณหลายๆ ไปก่อน กินข้าวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ